กับ 3 พืชผักสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ ที่จะเป็นตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยเราในเรื่องของการลดระดับน้ำตาลในเลือด ใครที่เป็นเบาหวานนะคะ ทำมาหลายวิธีแล้ว แล้วยังช่วยไม่ได้นะคะ ลองดู 3 ผักนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะทานได้ในทุกๆวัน หรือว่าทานทุกๆมื้อเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถที่จะลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะคะ ผักชนิดที่ 1 นะ ก็คือผักเชียงดานั่นเองนะคะ ผักเชียงดาเนี่ยเป็นผักพื้นบ้านของทางภาคเหนือนะคะ ผักเชียงดาเนี่ยสามารถบริโภคได้หลายๆวิธี อาจจะเอามาปรุงอาหารก็ได้นะคะ เอามาผัด เอามาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ หรืออาจจะทำเป็นชาผักเชียงดาก็ได้นะคะ ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆ อันที่ 2 ก็คือมะระขี้นกนั่นเอง อันนี้อาจจะทานสดหรือว่าเอาไปต้มทานกับน้ำพริก หรืออาจจะทำเป็นชามะระขี้นกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี และสุดท้ายก็คือใบหม่อนนั่นเองนะคะ อาจเอามาทำเป็นชาใบหม่อนนะคะ 3 อย่างนี้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้